โอเคครับผมมันก็เป็น FC จากอยุธยาครับผม เดินทางเข้ามาติดต่อขอดู Nissan Forntier ของเราครับผม ก็เดี๋ยวเราให้พี่ตึงพาลูกค้าไป test drive กันสักหน่อยครับผมว่าจะชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ลูกค้า FC ลองรถ test drive ไปแค่หนึ่งรอบ ก็ตัดสินใจซื้อเงินสดเลยครับผมต้องบอกว่ามา PP Auto Car ไม่มีคำว่าผิดหวังจริงๆครับผม ก็เมื่อกี้ลูกค้าสะกิดมาครับผมบอกว่าน้องเอ็กซ์พี่ไม่สะดวกขับกลับน้องเอ็กซ์จัดส่งได้ไหมก็จัดไปเลยครับผม จัดส่งกันถึงหน้าบ้านเลยครับผม แล้วก็นี่ครับผม Mercedes-Benz E สาม สอง ศูนย์ คันนี้ก็สามารถรับชมคลิปเต็มได้ทางช่องทาง YouTube เลยครับผม แล้วต้องบอกว่าตอนนี้รถ PP Auto Car เข้าใหม่เยอะมากๆครับผม ในเต็นท์เก็บไม่หมดแล้วครับผมทะลุมาด้านหลังเต็นท์กันแล้วครับผมตอนนี้ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม โอเคครับผมรถสไลด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เวลานำรถขึ้นยานแม่แล้วครับผม ส่วน FC ก็กลับไปตากแอร์รอที่บ้านได้เลยครับผม ไม่ต้องขับรถกลับเองให้เมื่อยครับผม ก็ทาง พี พี ของเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรแรกครับผม จัดส่งโดยทีมงานพี่ป๊อปรถสไลด์ครับผม รถสไลด์ได้มาตรฐานจึงมั่นใจได้ครับผม เพราะเราล็อกแน่นหนาทั้ง สี่ล้อสบายใจหายห่วงได้เลยครับผมถึงมือ FC อย่างปลอดภัยแน่นอนครับผม ก็ลูกค้า FC ที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาซื้อรถกับทางร้านเราครับผม ก็สามารถซื้อรถออนไลน์ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนได้เลยครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งครับผมทักมาทางเพจร้านว่าชอบคันไหนถูกใจคันไหนแคปรูปมาให้เราดูครับผม ขั้นตอนที่สองก็โอนเงินสดมาครบเต็มจำนวนครับผม ขั้นตอนที่สามเราก็จะทำการจัดส่งกันให้ถึงหน้าบ้านหรือว่าหน้าห้องนอนกันเลยครับผม โอเคครับผมก็นำรถขึ้นยานแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ทางเต็นท์เราก็มีรถให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันครับผมเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วครับผม รถสวยและดีช้าไม่ได้จริง ๆ ครับผม โอเคครับผมก็ได้เวลาออกเดินทางได้ครับผม รอก่อนนะครับ FC อยุธยากำลังทำการจัดส่งให้ครับผม ก็คันนี้เป็น Nissan Forntier ปี สองพันสี่ ก็คันนี้ FC จบไปที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับผมเป็นราคาโปรโมชั่นครับผม FC ทางบ้านที่ไม่อยากพลาดราคาโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็กดติดตาม PP Auto Car ไว้ครับผม โปรโมชั่นดีๆ รถสวยๆ ดีๆ มีมาอีกเพียบครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม